ทางบอสเล็กน้อยนะเจ้า และท่านถึงจะเข้ามาอยู่ในมุมของวีล่า RENNSTEIG และก็ KNIPEX นะเจ้า ในมุมนี้ที่ไมค์กับเน็กยืนอยู่ตรงนี้นั่งตรงนี้นะเจ้าอ่ะ
นั่งไว้ตรงนี้ครับ มันจะเป็นอุโมงค์ของทางร้านเฮาที่ได้สร้างขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับผม
แม่เจ้าอ่ะ
อ่า จะเป็นของแบรนด์บอสเลย
เจ้า วันนี้อ่ะวันนี้ไมค์กับเน็กจะมาในส่วนของไอไอหลาย ๆ ท่านนะเจ้าที่มีปัญหานะเจ้ามีปัญหานะเจ้าว่าถ้าเวลาน็อตเฮาเนี่ยมันหัวอ่ามันหัวมันขาดมันโป๊หรือเกลียวมันหวานเนี่ยอ่าเกลียวหวานเกลียวหวานก็คือว่าเกลียวมันรูดเนาะหัวมันรูดนะเจ้า
ครับผม อืม เอา อ่า อืม ครับผม
คันอย่างใดก็คันบ่ออกนะเจ้า หรือท่านไหนมีวิธีอย่างใดเนาะจะตาบเกลียวใหม่ ถ้าจะตาบใหม่ก็ต้องไปหาซื้อแหมไม่เนาะต้องไปหาซื้อชุดตาบแหมอย่า
แมน
แต่อันนี้เรามาในช่วงของการถอนก่อน
แมน
นะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะทักทายกับทุกๆช่องทางตัวเองนะเจ้า วันนี้อยู่กับชุดถอนเกลียวนะเจ้าเป็นถอนเกลียวซ้ายจาก
ครับ
RENNSTEIG นะเจ้าอ่ะโอเคเรามาเริ่มกันเลยนายเนี่ยอ่ะ
ครับผม อ่า โดยงานตัวถอนเกลียวซ้ายเนี่ย ปกติเนาะเราจะมาใช้ในกรณีที่น็อตเป็นชำรุดเสียหายนะครับ
เจ้า
อย่างเช่นน็อตหักใน
อ่า
น็อตน็อตหักในเนาะ
เจ้า
อ่า หัวหักเหลือแต่ไส้ในแมน
หัวมันขาดเนาะมันจะมีประเภทของสกรูโบ
แมนโอ้
ลเนาะอ่าเนี่ยที่จะจะมีการขาดเนาะ
ครับผม แมน
อ่า
อ่า ตัวนี้เราก็เลยเพื่อก็เลยมีอุปกรณ์ อ่า ที่ใช้เพื่อถอดขึ้นมานะครับผม
เจ้า
ปกติมันบ้านเลยเนี่ยหันจะเป็นตัวถอนเกลียวซ้ายแบบนี้นะครับผมอ่า
อ่าจะเป็นเกลียวแบบนี้นะเจ้าอ่าเกลียว
แมน
เอ็ม ห้า เอ็ม หก นะเจ้าอ่าเอ็ม
ครับ
หก เอ็ม สิบ เนี่ยไล่ไซส์กันไปนะเจ้า
คือปกติเนาะเวลามันหักในนะครับเราก็จะเจาะโดยใช้ดอกสว่านนำก่อนนะครับผม
เจ้า อ่า
แล้วก็ใช้ตัวนี้
เจ้า
ขันเข้าไป ขันเข้าไปหมุนทางซ้ายนะครับผมอ่า
อืม
หมุนครับ หมุนทหมุนทวน
ทวนเข็มนาฬิกาเนาะอ่า
หมุนทวนเข็มนะครับผมเพื่อให้น็อตตัวหันออกมานะครับผม แล้วก็นำกันนี้เลย
อืม
เราจะใช้ในส่วนของสว่านในการขันเลยก็ได้นะครับผมหรือว่าใช้ในส่วนของ
เจ้า
hand tool อย่างเช่นประแจเลื่อนเนาะ
อ่า
คีมคอม้าประมาณนี้เนาะ
เจ้า
ใช้ขันออกมาได้เลยนะครับผม แต่อันนี้บางทีมันก็มีการลูดพ่องนะครับผม เวลาเราเจาะไปเนาะ ตัวนี้อาจจะลูดทำให้มันเสียขึ้นไปแหม
อืม เสียอ่าแม่นเจ้า
แม่น ครับผม
เกี่ยวมันก็จะหมุนไปตะกันเนาะมันหมุนไปปุ๊บมันเข้าลึกไปแหม
อ่า แม่นบาง
ถอนเนี่ยได้ก็ถอนบ่ออกบางทีเนาะเฮาเลือกบ่ถูกเนาะเลือกขนาดไซส์บ่ถูกดันไปเอาชิ้นงานไปติดกันแหม
อืม แม่น
เจาะลงไปปุ๊บนะเจ้าชิ้นงานกลายเป็นไปล่นเนาะไปล่นให้มันให้มันติดให้มันชิ้นงานหดเหลือน้อยเดียวแหมก็เอาออกมาบ่ได้
อืม ครับผม แม่นหรือไม่ก็ตัวนี้หน้าสัมผัสเป็นน้อยนะพี่หมายเนาะหน้าสัมผัสเป็นน้อยนะครับผม
อ่า เจ้า แคบเดี๋ยวหน้าแคบ
แต่มันใช้ความละเอียดเนาะ
อ่า
อ่า บางทีอาจจะลูดหมุนฟรีนะครับผมอ่า
เจ้าแม่น นี่มันจะมาในเป็นแบบที่เป็นแบบเกลียวนะเจ้า
แม่นครับผม
และปกติที่เฮาใจเนาะเฮาก็จะใจสว่านในการตอกเอ่อในการขันลงไปเนาะขันเจาะลงไปปุ๊บเอาดอกถอนเกลียวซ้ายน่ะหมุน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 โดยที่จับยืดปกติเฮาใจอย่าง
ครับผม อืม
ส่วนใหญ่กูเตือเขาใจอย่างใจครีม
ใช้ครีม
อ่าใจครีมใจแบบแย่เลื่อนนี่มันก็อ่าทั่วๆไปที่เขาหาเนาะก็จะเป็นแบบ
อืม ครับผม
ครีมประมาณนี้อ่าครีมประมาณนี้ในการจับยึดนะเจ้า
ครับอ่าประมาณนี้เลย อ๋อจับยืดตัวนี้เนาะพี่หมายเนาะ
แม่นเจ้าตัวก้านอ่าถ้าเราแบบเรายังไม่มีเครื่องเตื้ออย่าอ่าเรายังไม่มีเครื่องเตื้อหรือยังไม่มีเครื่องทุ่นแรงที่เป็นด้ามตาบหรือด้ามด้ามขันเกลียวอย่างเงี้ยอ่า
แมน อืม ครับ
เราก็จะใช้ในส่วนของครีมไปก่อนนะเจ้า วันนี้ไมค์กับเน็กก็มีมาแนะนำนะเจ้าในส่วนของชุดถอนเกลียวซ้ายของ RENNSTEIG นะเจ้าอ่ะดูรูปแบบกันเลย
อืม ต้นอ่าเขาเขาต้องอู้อย่างนี้ก่อนเนาะพี่หมายเนาะเวลา
อ่ะ
มันจะมีเกี่ยวสองเพศเกี่ยวซ้ายกับเกี่ยวขวาเนาะอันนี้
เจ้า
จะถอนได้แค่เกี่ยวที่มันเป็นหมุนเข้าทางขวาปกติ
อืม
เนาะถ้าสมมุติว่าเขาจะไปถอนเกี่ยวซ้ายมันก็บ่ได้
เจ้า อ่ามาได้มันก็จะซ้ายอ่ะมันก็ซ้ายไปด้วยกันแหมอ่ะ
มันก็จะยิ่งขันแน่น มันจะขันแน่นไปติ๊กๆเนาะแต่ตัวนี้นะของดีพี่ไม้ตัวนี้เลยของเลนสไตล์
อย่าบอกว่าได้ตึงซ้ายตึงขวา
เออ
ฮะ
จ้าบเลยตัวนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกลียวซ้ายเกลียวขวาเนาะตัวนี้บรรจัดมาให้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูรูปร่างลักษณะของเปิ้ลก่อนอ่าอันน้อยนี่จะหันก็หา
เจ้า อ่ะ อ่ะ อันนี้ก็ได้อันใหญ่ๆนี่ก็ได้อ่ะ
อันใหญ่อันใหญ่ๆ
อ่ะเปรียบเทียบเปรียบเทียบกันไปเลยอ่ะเปรียบเทียบเพื่อนๆไปเลย
พี่ไม้ชอบใหญ่ๆเนาะ อ่านี่นะ อ่าสังเกตนะครับผมในไซส์ใกล้เคียงกันเนาะอ่าตัวนี้
เจ้า
RENNSTEIG นะครับผมเปิ้ลจะไม่ได้ทำออกมาเป็นเกลียวนะครับผม
อ่า
อ่าเปิ้ลจะทำออกมาเป็นซี่ๆแท่งๆนะครับผม
เป็นเหมือนฟันคู่เนาะมันจะเป็นแบบ
แม่
มีฟันทั้งสองด้านนะเจ้าจะมีกี่แฉกนะ
ง่ายๆกับเหมือนไข่ อันนี้มีสี่แฉกเนาะ
มีสี่แฉกนะเจ้า
คล้ายๆกับไขควงเลยไขควงแฉกเลยนะครับตัวนี้คล้ายๆกับไขควงแฉกเลยตัวนี้หลักการทำงานก็คล้ายๆกันด้วยไหมเนาะก็คือเขาเจาะนำไปก่อนเล็กน้อยนะครับผมหรือใน
อ่า เจ้า เจ้า อ่า
อ่าอย่างเช่นพวกเช็ควาล์วพวกทองเหลืองที่มันหักติดต่างในเขาก็ตอกเข้าไปได้เลยนะครับผม
เจ้า อ่า
พอเขาเจาะเสร็จปุ๊บเขาเอาตัวนี้นะครับผมอ่าตัวถอดเกียร์ซ้ายเนาะหย่อนลงไปแบบนี้เลย
อ่า อ่า
อ่าเคาะให้พอแน่นนะครับผมอ่าเคาะให้พอแน่นหน้าสัมผัสนะครับสังเกตเนาะเปิ้ลก็จะจับทั้งสี่มุมเลย
อ่า ทั้งสี่มุมอ่า
อ่าและทั้งสี่มุมเปิ้ลก็มีบาร์
อ่า
อย่างนี้สองอัน
มีบาร์ขึ้นมาเนาะอ่า
แม่นก็คือเปิ้ลจับเหมือนแปดจุดเลยนะครับผม
เจ้า
และเขากับขันออกปกติเลยเขาจะขันสมมุติ เป็นเกียวขวาปกติเนาะเขาจะขันคนทางซ้ายได้นะครับสมมุติเป็นเกียวซ้ายเขากับหมุนทางขวาออกได้นะครับอ่า
อ่า เจ้า อ่าเพราะว่าเปิ้นเป็นเกลียวรอบทิศเนาะมันเป็นมันมันไม่ได้เป็นเกลียวนะมันเป็นอ่าคมมีเป็นฟันเนาะอ่า
แม่น คม ครับผมจับได้รอบทิศเลยแต่ซึ่งต่างกับตัวพวกนี้
เจ้า ถ้าอันนี้มันตัวนี้มันไปได้แค่ทางซ้ายอย่างเดียวถ้าเรามาทางขวาก็เหมือนว่าหมุนวนอยู่นะ
แม่น หมุนหมุนวนมันก็ลื่นๆลึกๆครับพี่ไม้เนาะ
อ่า หมุนวนหมุนอยู่ที่เก่านะ
แม่นนี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ
เจ้า
อยากให้รู้ว่ามีเนาะอ่าเครื่องมือเจ๋งๆแบบนี้นะครับอยากให้รู้ว่ามีเนาะ
อ่า เจ้า
ในการถอนเกลียวได้ทั้งเกลียวซ้ายและเกลียวขวานะครับด้านบนอ่าสามารถเวลาเราจะในส่วนเราจะตอกนำ
ตอกมันอ่ะ
อ่าเราก็ใช้หัวนี้ตอกได้เลย
เราก็ใช้ค้อนตอกแป๊กเลยเนาะลงไปเลย
แม่น พอสมมุติว่าเนาะพี่หมายเนาะเวลาเราไปใช้ตัวพวกนี้ มันอาจจะลื่นอ่าตัวนี้ก็จะคมกว่านะครับผมอ่าจะสังเกตว่าตัวนี้จะคมกว่าของ RENNSTEIG จะคมกว่า
อ่า เจ้า ตัวนี้มันดูทู่ๆเนาะ
แม่น
ทู่ๆไป
เอาไปตอกสมมุติเขาตอกได้ไหมเขาตอกแบบที่ center
เจ้า
เวลาขันออกมันจะยึกงักยึกงักยึกงักเราไปมาเนาะอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของ
อ่า
RENNSTEIG
เจ้า
อ่า
ซึ่งซึ่งจากก่อนหน้านี้เนาะเราต้องมีอุปกรณ์หลายอย่างในการที่จะถอนเกลียวเนาะหนึ่งคือเราต้องมีในส่วนของเหล็กนำศูนย์แม่เนาะ
ครับผม
สองเราต้องมีค้อนตอกแหม
อืม
อ่าแล้วก็สามต้องมีสว่านเจาะนำแหมเนาะเจาะเพื่อนำแล้วก็สี่ถึงจะมีเกลียว
อืม ครับผม
พอมีเกลียวปุ๊บก็ต้องมีอ่าตัวคีมหรือประแจในการขันนะเจ้าซึ่งหลายขั้นตอน
ครับ หลายขั้นตอนนะครับ
อ่าแต่อันนี้นี่คือว่าเราใช้ดอกเนี่ยตอกนำศูนย์ไปเลย
แม่น
อ่าตอกไปปุ๊บใช้สว่านคว้าน พอคว้านปุ๊บใช้ตัวดอกนี้จะเกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวาก็ได้หมด
จัดเข้าไปเลย ได้หมดเลยนะครับผม
อ่า แล้วก็จะเป็นพวกประเภทน็อตสกรูเป็นหัวโบะอย่างต่างๆก็ใช้ได้ซึ่งเปิ้ลมีไซส์มีขนาด
จะได้หมดเลย ครับผมซีไซส์ขนาดอ่าอยู่ด้านหน้านี้อ่าหน้ากล่องเลย
อันนี้อ่ะ
เอาตรง
อันนี้จะมาเป็นแพ็กเกจนะเจ้าแพ็กเกจห้าชิ้นด้วยกันนะเจ้ามีดอกขนาดห้าไซส์ด้วยกันนะเจ้าจะมีตั้งแต่เบอร์หนึ่งจนถึงเบอร์ห้า
ๆอืมครับผม ครับผม ครับ
อ่าซึ่งเบอร์หนึ่งนะเจ้าเบอร์หนึ่งก็จะอยู่ไซส์ที่ประมาณขนาด
ประมาณสามจุดสอง จนถึงสี่จุดแปด
อ่า
นะครับผม
เจ้า
เบอร์สองนะครับจะอยู่ สี่จุดแปด ถึง เจ็ดจุดหนึ่ง เนาะและกับเบอร์สามอยู่ที่
เจ้า
หกจุดสี่ ถึง เก้าจุดห้า นะครับผมส่วนเบอร์ห้า
อ่า
เก้าจุดห้า ถึง สิบสองจุดเจ็ด นะครับผมและเออเบอร์สี่เก้าจุดห้า
อ่ะ
ถึง สิบสองจุดเจ็ด และเบอร์ห้านะครับอยู่
ไม่
สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ถึง สิบห้าจุดเก้า เนาะ
อ่า แม่นเจ้า
อ่า
ซึ่งตัวนี้นะเจ้า ตัวนี้เปิ้ลก็จะมีคือบอกว่าเปิ้ลก็จะมีจำนวนบอกว่าเฮาใจโบหรือสกรูตีเกี่ยวที่เท่าไหร่นะเจ้า
อืม แน่
อ่า ในการขันเนาะ อย่างสมมุติว่าเฮาเป็นสกรูเกี่ยว เอ็ม ห้า อ่ะอ่าเฮาแม็กซิมัมสุดอ่ะ
อ่า อย่างเช่นตัวตัวตัวเล็กเนาะเพื่อก็จะถอนได้ประมาณ
อ่า เจ้า
เอ็ม ห้า กับ เอ็ม หก นะครับอ่าไซส์ที่เหมาะสมเนาะพี่ไม้เนาะ
เจ้า แม่นเจ้าเปิ้ลก็จะบอกไซส์เลยนะเจ้า
ประมาณนี้
ซึ่งชุดนี้นะเจ้ามาเป็นชุดห้าชิ้นอ่า
ครับผม
ชุดห้าชิ้น เดี๋ยวราคาเดี๋ยวเรามาบอกท้ายคลิปเนาะอ่าท้ายไลฟ์นะเจ้า
อ่าครับผม ถ้าไอ้มาหันหน้ากล่องก่อนนะ
อ่า
<laughs> ออกได้
อ่า โอเค
เอา
ตัวนี้นะเจ้าฝากไว้สำหรับถอนชุดถอนเกลียวซ้ายจาก RENNSTEIG นะเจ้า
อีกจุดหนึ่งเนาะที่เขาบอกอู้บะไทยพี่ไม้อ่ะสองจุดแล้ว
เจ้า อ่ะ
ตัวนี้เนาะจะสังเกตว่าตัวนี้ก็จะทำเรียวออกมาอ่าเรียวออกมาใหญ่จากปลายถึงหัวเนี่ยซึ่งมันมีขนาดที่แตกต่างกันครับสามารถใช้ได้หลายมุมเออใช้ได้หลายอ่าน็อตหลายไซส์นะครับผมจุดนี้ดีอีกจุดหนึ่งอ่าท้ายนะครับผมเป็นหกเหลี่ยมเนาะเราสามารถไปจับกับในส่วนของแหวนข้ามปากตายนะครับผมซึ่งไซส์พวกนี้จะพอดีกับแหวนข้ามปากตายบ้านเราเลยนะครับผมจะอยู่ประมาณเบอร์สิบจนถึงเบอร์สิบเก้านะครับเป็นตัวเบอร์ใหญ่สุดประมาณนี้นะครับ
อืม เจ้า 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 อ่า เจ้า อ่า เพราะว่า อ่า ในส่วนของน็อตที่มัน ที่มันขาดหรือมันปุดออกไปเนี่ยเนาะมันเกิดจากหนึ่งคืออาจจะเป็นขี้เมี่ยงเป็นสนิมเนาะอ่า
ขี้เมีย
ขี้เมี่ยงคืออะไรคะ
บัเข้าใจละไอ้ไอ้บัเข้าใจละ
คืออาจจะเป็นสนิมนะเจ้าเป็นสนิมอยู่ระยะเวลานานอยู่ตากแดดตากแดดตากฝนตากลมนะเจ้า
ครับผม ครับผม
ทำให้เวลาเราจะไปขันออกเนี่ยมันขันมาได้พอขันมาได้ปุ๊บเราไปใช้เครื่องมือที่มันแรงเนาะ
อืม ครับผม
แหงกำลังเครื่องแหงแรงบิดเยอะนิวตันเยอะเนี่ยมันขันเยอะกระปุดมันเนาะมันขาดออกมาเหียอย่าดังนั้นเปิ้นจึงมีในส่วนของชุดถอนเกลียวมาให้นะเจ้า
แน่ อืม
และที่จริงอะมันจะมีชุดประเภทที่เป็นพวกชุดซ่อมเกลียวนะเจ้า
อืม
พวกชุดซ่อมเกลียวหรืออะไรอย่างแหมนะเจ้าซึ่งตัวนั้นน่ะเอาไว้เหมาะสำหรับการที่เราอยากจะตาบเกลียวใหม่
อืม
อ่าแต่อันเนี้ยคือเราจะเอาออก
อ่าแม่น
เอาออกอ่าอันนี้คือมาในขั้นตอนของการเอาออก
ครับผม
อ่าและวันนี้ยังมีในส่วนของครีม
อ่า
อ่า
เวลาเข้าใจในส่วน
ตัวช่วย
ในส่วนตัวของ อ่าประแจเลื่อนมันอาจจะ
เจ้า
ถ้าขันเท้าขันไปอาจจะวึดวัดวึดวัดมาทำให้ไซส์เขาต้องมา
อ่า
ตั้งแบบนี้ตั้งตั้งแบบ
ต้องข้างตั้งขาใหม่อ่า
กดแน่นๆ
แม่น
ตอนนี้เรามีเครื่องมือหนึ่งนะครับ
อันนั้นมันตึงของว่าเลื่อนไงอาจจะมีนิดหน่อยเนาะไม่มีความคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะเจ้า
แม่น นี่เลยพี่ไมค์
อ่า
คอม้าตัวนี้เลย
วันนี้มีน้องเล็กของเฮานะเจ้าอ่า
อ่า คอม้านี่ก็เจ๋งนะพี่ไมค์มันเป็น
เจ้า
อ่านี่ free size เนาะ
น้องเล็ก
ปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผมนี่
อ่า
ปากเป็นปากตรงนะครับผมใช้ได้ทุกงานเลยไม่ว่าในส่วนของอ่างานประปานะครับผมงานถอนน็อตถอนโบลต์ทั่วไปนะครับผมใช้ได้เลยนะครับผม
เจ้า ตัวนี้ดีจากรุ่นเดิมตรงไหน
อ่า
อ่าเดี๋ยวให้เน็กมาดูรุ่นเดิมเนาะอ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรุ่นเดิมอ่า อ่า รุ่นเดิมอ่ารุ่นเดิมคือเขาจะเลื่อนเฉยๆเนาะอ่าจะเลื่อนเฉยๆนะเจ้ายังมามีปุ่มกดเตื้อ
อ๋อ
แต่ตัวนี้คือเอาออกมาในเป็นชุดที่เป็นชุดคริสต์มาสเมื่อปีที่แล้วนะเจ้าไอ้เน็กขายดีเนาะไอ้เน็กสำหรับตัวนี้เป็นตัวที่เล็กที่จริงมีตัวน้องเล็กกว่านี้แหมมาเจ๊กะมีตัวน้องเล็กแหม
ใครที่ ตอนนี้ อืม นะครับให้เราสังเกตในจุดจุดนี้นะครับผมอ่าเวลาเราขยายเนาะขยายปากของคอม้าเนาะ
เจ้า อ่า แม่น
ตัวนี้เราต้องดึงขึ้นมาแล้วเพื่อจะให้มัน
อ่า
ไล่ลงไปนะไล่ระดับลงไปเนาะ
แม่นมันมีโอกาสการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอ่ะเยอะกว่าแต่อันเนี้ย
อ่า
คือช่อง ช่องฟันเนาะมันเป็นอันนี้จะเป็นแบบซีซีเนาะเป็นฟันแบบนี้
อ่าอันอ่าสังเกตตรงนี้จะเป็นฟันกลมๆนะอ่าเวลาเลือกช่องนะครับผมเป็นกลมๆนะครับและปากของเปิ้ล
เจ้า อ่า
เวลาเรามาแบบจุดนี้มันจะ นี่พอดีกับนี้
อ่า
อ่ามันจะมามีกลไกใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ่า
เจ้า อ่า
ตัวนี้จะเป็นดาดๆเลยนะครับแต่ตัวนี้มันพัฒนาขึ้นมานะครับผม
อ่า เจ้า
อ่าพัฒนาขึ้นมา ดูสังเกตนะครับตรงนี้จะเป็นฟันเหมือนฟันเฟืองนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นฟันเหมือนฟันเฟืองเวลาเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพียงเราแค่ปรับปุ่มนี้เลย
อืม
อ่าแล้วมันก็จะมีกลไกในการจับปากเนาะแบบนี้เลยทำให้เวลาเรายิ่งอัดแน่น
เจ้า
กลไกตัวนี้จะไปจับปากทำให้ตัวนี้แน่นยิ่งขึ้นนะครับผมอ่าและสีสันอีกอันหนึ่งโดดเด่นเลยพี่ไม้
อืม เจ้า
สีดำ
อ่าแม่นเจ้า
ดุ นะครับ
ไปใช้ทั้งชุดนี่ก็คือเป็น Black Edition ได้เลยนะเจ้า
โอ้ แมน
อ่า
สีดำไอไอช่างหลายๆคนชอบนะครับผมหรือใครอยากซื้อไปสะสมเนาะสีนี้สวยมากนะครับผม
เจ้า แม่น
อ่าที่สำคัญเป็นปากตรงเนาะ
อ่า
อ่า
อันนี้มันจะเป็นปากโค้งเนาะ แล้วก็จะมีรอยยักยักนะเจ้า ถ้าแบบชิ้นงานเราแบบซีเรียสมากๆบ่อยากให้มีรอยนะเจ้าอ่า
มากมาก ครับผม
เราต้องใช้ในส่วนของปากตรงนะเจ้า
ครับผม
อันนี้ก็ขอฝากไว้นะเจ้าสำหรับครีมคอม้าเนาะอ่าเอาครีมคอม้าแบบพี่จิ๋วเลย
ครับผม
ที่จริงมันมีพี่จิ๋วกว่านี้เนาะไอ้นี่เนาะ
อ่าพี่จิววันนี้
อ๋อ ตอนนี้
อ่าอ่าครับผมอ่าตัวนี้
อ่ามันจะมีพี่จิ๋วเลยนี่
ครับผมตัวนี้เนาะ
อันนี้
อ่าเอาเอาทำงานเมื่อกี้
เอาแฮม เอาแฮม
จะซุยไอ้เบิ้ลจะได้เนาะ
เราต้องดูหลากหลาย
ครับผม
ไหนๆเรามาแล้วไอ้ไอ้อยากจะเห็นของจริงนะเจ้าพี่จิ๋วของเรา
ครับผม นี่เลยตัวนี้เลย
อ่า มาแล้วพี่จิ๋ว
อ่า ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวคอม้าตัวสีดำเมื่อกี้ของคริสต์มาสเนาะตัวนี้มันจะทุ่นแรงในการ
เจ้า
จับกันขันเลยนะครับผมนี่เลยตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋วนะครับผมอ่าไอไอท่านใดที่จะพกติดกระเป๋าเล็กๆน้อยๆนะครับ
อ่า เจ้า เจ้า
ตัวนี้ก็ขันได้เลยสบายๆในที่แคบก็พี่ไม้
แม่น
ตัวนี้ก็จับเลยนะครับเป็นปากตรงนะครับตัวนี้เป็นปากตรงอ่า นี่เลย
บอดี้เบา
โอ้เบามาก
เบาสุดๆนะเจ้าตัวนี้
ครับผม
อ่า อ่า
นี่เลย อ่า นะครับผม
อ่ะ โอเค เพื่อนๆอยากรู้แล้วว่าชุดนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ
ตัวอู้ไหน
อ่ะ
อู้มาสองตัวแล้วมาเฉลยราคาเลยเดี๋ยวไอ้มันงงนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับเป็นชุดถอนเกลียวของ RENNSTEIG นะครับผมตัวนี้มาเป็นชุดห้าตัวนะครับผมชุดห้าตัวนะครับผมจะมาในราคา
เจ้า
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
อ่ะ
ได้ชุดห้าตัวแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเอาไว้ใจแบบนี้เลยมีกล่องเก็บโอ้แข็งแรงมากนะครับผม
เจ้า มีกล่องกล่องเล็กเนาะ
ครับผม
แล้วมันมีขายแยกก่อนนี่
อ่าขายแยกมีครับพี่ไม้แต่จะมาครบไซส์เนาะ
อ๋อ
อ่าจะมาเป็นไซส์เล็กนะครับผมขายแยกนะครับพี่ไม้จะมาตั้งแต่ไซส์หนึ่งไซส์สองไซส์สามไซส์สี่ไซส์ห้าจะมามีขายแยกนะครับผม
อ่า ไซส์ห้าบะหมี่ขายแยกนะเจ้าดังนั้นท่านไหนใจในส่วนของการถอนเกลียวขนาดใหญ่
ครับผม แมน
ซื้อเป็นกล่องนะเจ้าไปได้หมดทุกเซตทุกรายการทุกขนาดของอ่าทุกขนาดของโบลต์หรือน็อตสกรูนะเจ้าได้หมดเลย
อืม ทุกขนาดเลย อ่า
อ่าจะคุ้มกว่าเนาะ
ตัวนี้เนาะผ่านไปนะครับ
เจ้า
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับผม
อ่า
ต่อไปนะครับผมเป็นชุดคริสต์มาสนะครับผมชุดคริสต์มาสที่พี่ไม้กลับเลยนะครับผม
อ่า ชุดนี้อ่า ชุดนี้ตัวสีดำตัวนี้นะเจ้า
อ่า ครับผม
ตัวสีดำตัวนี้นะเจ้า
อ่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง บาทครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสองบาทนะเจ้าตัวนี้อ่า
อ่า ของมีบาเยอะแล้วนะพี่ไม้ของมีบาเยอะแล้วเป็น
เจ้า และสำหรับตัวนี้นะเจ้าตัวนี้ที่จริงก็จะมีตัวขายเดียว แล้วก็ขายเป็นเซตอ่าวันนี้เอามาเป็นเซตเอามาดูว่าเป็นเซตอ่ะ
แม่นครับ อ่าวันนี้ มาให้ไอ้ดูเป็นเซตเลยเนาะ
อ่า เพราะว่านี่อย่างเราถึงวันนี้ถึงมีคานิเต็กเพราะคานิเต็กมีโปรโมชั่นไงครับผมอ่า
นั่นนั่นนั่น ครับผม
มีโปรโมชั่นไงอ่ะ
อ่ามาเป็นเส้นนะครับ
เอาไปยางให้เพื่อนๆพลาดโปรโมชั่นนี้นะเจ้าอ่ะ
อ่าเส้นอ่ะเอามาพูดถึงเรื่องเส้นกันดีกว่าเราไม่มาเนาะ
ไหนๆเขาก็บินมาเยอรมันแล้วเนาะเขาก็ต้องเอาให้ครบ
พาเพื่อนๆมา
อ่าไม่แอล อ่ะตัวนี้นะเจ้า ที่หมายถืออยู่ตรงนี้จะเป็นตัวขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบมิลนะเจ้าตัวนี้อ่ะความยาวเนาะความยาวในการจับนะเจ้า
ครับผม อ่า เราจะขึ้นมาดูว่า มีเซต
มีอยู่สองเซตอ่ะมันมีอยู่สองเซตเนาะอ่ะ
จะได้ห้องนะครับผมอ่า ในเซตนะครับ
ไปอ่ะให้เพื่อนๆดูก่อน
เซตนะครับก็จะมีอยู่สองเซตด้วยกันมันจะเป็นในส่วนของคอม้าธรรมดานะครับพี่หมายที่ยังเป็นระบบธรรมดาอยู่ในเวลาเขาอ้าขึ้นอ้าลงนะครับผมต้องให้เปิดลงล็อกถึงจะลงได้นะครับผม
เจ้า อ่า อ่า
อ่าแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับผมชุดนี้เลย อ่าเป็นตัวปุ่มกดอย่างที่เราดูใน
อ่ามาเหมือนชุดคริสต์มาสเมื่อกี้นะเจ้าอ่า
อ่าครับผมปุ่มกดแบบนี้เลยเรากดตัวเดียวสามารถเลื่อนลง
จะเป็นปากโค้งเนาะ
อ่าเป็นปากโค้งเหมือนกันทั้งคู่เลยเนาะครับพี่ใหม่เป็นปากโค้งนะครับอ่าตัว
เจ้า
ปากนะครับผม เปิ้ลทำรอยบากเข้ามาเวลาเขาจับกันลื่นตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับผม
อ่า เจ้า
บากทั้งหน้าหลังหลังทั้งหน้าทั้งหลังนะครับทั้งชิ้นงานเลยนะครับทั้งปากสัมผัสเลยนะครับผมแบบนี้เลย อ่าเปิ้ลจะขึ้นมาอยู่ประมาณสามไซส์เนาะพี่ไม้เนาะ
เจ้า
อ่าไซส์แรกจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมไซส์ที่
เจ้าเหมือนกันเจ้าร้อยแปดสิบ
อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบไซส์ที่สองนะครับเป็นสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบเจ้า
และไซส์สุดท้ายเป็นไซส์สามร้อยนะครับ
สามร้อยอ่า
อ่าสามร้อยคือสามร้อยมิลเนาะพี่ไม้เนาะประมาณนี้
เจ้า
สองร้อย สองร้อยห้าสิบมิลประมาณนี้
คือรับรองเลยว่าครีมคานิเทคเนาะเปื้อนๆไอ้เนี่ยเคยหันก่อนคลิปที่ เขาเคยดูกันที่จะเป็นคลิปที่เปิ้น เหยียบ
อ๋อ
เปิ้นขันปุ๊บแล้วเปิ้นก็ย่ำคือคือรับน้ำหนักของคนได้อะ
แมน
แล้วคนเยอรมันน่ะไม่ใช่ตัวน้อยๆแม่นหรอ
<laughs> แมน
คือเปิ้นเหยียบเนี่ยเปิ้นเปิ้นเอาจับปากจับปุ๊บมาหน่อยแล้วเปิ้นเหยียบเหยียบทั้งด้ามตัวนี้เลยนะเจ้าบาฮักบางงอนะเจ้าตัวนี้
อืม อืม แล้วก็แถมอย่างหนึ่งก็คือ บาลูดเนาะพี่ไม้เนาะบาลูดถ้า
แม่นเจ้าบักคลายออกเลยนะคือแบบยึดติดแน่น
อืม ถ้าเป็นในส่วนของครีมของบางตัวที่เป็นราคาถูกๆเนาะ
เจ้า
ปากตัวนี้ปากสัมผัสด้วยอาจจะบดีเขาย่ำลงไปอาจจะบิดอ่าอาจจะบิดได้แต่ชิ้นงานยังอยู่ที่เดิมนะครับแต่ครีมเนี่ยบิดไปแล้วนะครับผมเนี่ยความแข็งแรงของเปิ้ลอยู่ตรงนี้นะครับการออกแบบเปิ้ลทำมาได้ดีนะครับผมอ่า
อ่าบีทแมน แมนแมนคิมหมุนแมน เจ้า ยึดได้ดีอ่าสำหรับโมเดลชุดนี้นะเจ้าอ่าชุดนี้
อ่านะครับผม
ซึ่งเขามีอยู่สองชุดด้วยกันเนาะราคาก็จะประมาณเหมือนพี่ไม้เลยคุ้นๆประมาณ
อ่า
สามพัน กว่านิดๆเนี่ยอ่า
อ่า มันจะมีอยู่สองเซตเนาะพี่หมายเนาะเซตนี้เซตตัวธรรมดานะครับผมสามตัวนะครับ
เจ้า ตัวธรรมดาตัวนี้นะเจ้าอ่ะ
อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับผม
สองพันเก้า ร้อยเก้าสิบบาทนะเจ้าอ่ะแล้วก็
ครับผม โอ้สามตัวนะถ้าไปซื้อแยกนะตัวละพัน
ซื้อแยกแม่น
ตัวละพันป่ายนะครับผม
แม่น
อ่าต่อมานะครับผมเป็นเซตนี้เลยที่เปิ้ลออกแบบมาได้ดีที่มีปุ่มนะครับเพื่อปรับระดับนะครับตัวนี้เซตนี้จะอยู่ที่ราคา
เจ้า
สามพันแปดร้อย บาทนะครับผม สามพันแปดร้อย บาท
สามพันแปดร้อย บาทนะเจ้ากับ
อ่า
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบอ่าได้สามตัวรับรองเลยว่าของแท้ของดี
แม่น ของแท้
made in เยอรมันทุกตัวนะเจ้า
เยอรมันครับผม และที่สำคัญมีโปรโมชั่นตัวพี่ใหม่อ่า
แม่นเจ้า
สามเปอร์เซ็นต์ไปเลย
อ่าและไอ้ไอ้อยากจะถามน้องจิ๋วล้อราคาเท่าไหร่นะเจ้า
อ่า น้องจิ๋วน้องจิ๋วราคาเท่าไหร่ครับพี่ใหม่
น้องจิ๋วราคา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท
อืมครับผม
ทำไมน้องถึงยังคิดว่าอ้าวก็อย่ามาซื้อตัวนี้ไปดีกว่ากะอย่า
ครับ
น้องอยู่ในงานที่เป็นงานเล็กๆนะเจ้างานที่เฮาแบบชิ้นงานของเฮาเนาะเป็นงานที่แบบมีคุณค่ามีมูลค่าหรือเป็นพวกที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะเจ้าเฮาต้องใช้น้องจริงๆนะเจ้าเฮาต้องใช้น้องจริงๆอ่ะ
อืม ครับ ใช่เนาะ หรือจะเป็นพื้นที่ที่จำกัดเนาะพี่หมายเนาะตัวนี้สำคัญมาก
แม่น คือบางทีเฮาเอาตัวนี้มันก็
อ่า
มือก็เข้ามาถึงมือเฮาก็ใหญ่ละแต่ถ้าเนี่ยเฮาน้องเฮาใช้น้องแค่นี่เองอ่าแล้วเข้าไปอ่า
แมน อ้าวโอ้สองนิ้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนมาหันกันที่ไหนยก
อ๋อกะ เนี่ยมาดูความขนาดแตกต่างกันเนี่ยดูสองเท่าเลยเนี่ยเนาะสองเท่า
อ่า ครับผม อ่า
ดังนั้น เปิ้ลเลยทำครีมที่แบบขนาดเล็กที่สุดละตอนนี้นะเจ้า
ครับผม เล็กแอนลำเล็กเนาะ
ของ KNIPEX นะเจ้าน้องอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท
อืม
อ่า มาหาซื้อได้เนอะที่ iToolMart ของเราทั้งสองสาขา
ครับผม ของยังมีนะครับผม
แม่เจ้าอ่ะและโปรโมชั่นในในกอนนี้ละไอ้เน็กอ่ะ
อ่ะพี่หมายโอ้เดี๋ยวมันโอ้มาไหลวะ
ในๆก็ KNIPEX ละอ่ะ KNIPEX ของเราตอนนี้นะเจ้า
ครับผม
ทุกชิ้นทุกรายการนะเจ้าลดไปเลย
อืม
สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ นี่คือ KNIPEX นี่คือตัวละพันพันพันกว่าบาทนะเจ้า
พันกว่าบาท
สามเปอร์เซ็นต์ นี่ก็หลายร้อยแล้วนะ
ตัวตัว แมน
<laughs> ดังนั้นมาจับจองกันได้นะเจ้าและยังมีสินค้าอื่นๆอยู่ที่ด้านหลังตรงนี้อ่ายังมีแหม
อืม ชุดไขควง
มากมาย
วี ดี อี นะครับผมชุดกระเป๋าเนาะชุดครีมฮุบครีมทางครีมต่างๆนานามีหมดเลยนะครับผม
เจ้า แม่เจ้า แล้วก็ถ้าใครสงสัยในเรื่องของด้ามจับอ่าย้อนกลับไปดูเฮาในไลฟ์ก่อนหน้านี้อ่า
นะ อ๋อครับผม
ปัญหาของด้ามจับนะเจ้ามีด้ามอ่ามีด้ามแบบอ่าลื่นอ่าธรรมดานะเจ้าแล้วก็จะเป็นแบบอ่าหยาบๆแบบนี้แล้วก็เป็นด้ามแบบ
ครับผมมีแบบ ธรรมดา อ่าการลื่นแบบนี้ แมน
วี ดี อี นะเจ้าอ่าแล้วก็เป็นด้ามแบบเหมือนสลับน้ำเงินแดงเนาะ
อืม อ่าจะเป็นตัวระหว่างตัวนี้กับ วี ดี อี เนาะจะเป็นผิวสัมผัสเดียวกับ
เจ้า
วี ดี อี เลยแต่ไม่ได้กันไฟเนาะตอนนั้น
อ่า แม่นถ้าใครนี่ก็ต้องย้อนกลับไปดูของเขาเนาะในคลิปก่อนหน้านี้โอเคนะเจ้าฝากไว้สำหรับโปรโมชั่นและยังมีอื่นๆแถมเนาะ
แมนครับผม โปรโมชั่นอื่นๆครับผม
โปรโมชั่นเดือนนี้นะเจ้ามากิต้าไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
บอส ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
นะเจ้าและยังมีคูปองส่วนลดกับของบอสแถมลดส่วนสุดที่สามร้อยบาทนะเจ้าและยังมาปอในส่วนของบอส
ครับผม
Power Space นะเจ้าซื้อครบรับเลยนะเจ้าสูงสุดที่ หนึ่งหมื่น มื่นสองพัน บาท รับไปในส่วนของชุดเครื่องเจียนะเจ้า มีแถมพร้อมกล่องพร้อมใบตัดนะเจ้า ตัด
อืม
อ่า ตัดเล็กนะเจ้า เจียเล็กแล้วก็ตัดปูน
ครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของมิวอกกี้เนาะจะมีจัดเซตมาสี่เซตด้วยกันนะครับเป็นชุดสว่านนะครับและก็ชุดบล็อกเนาะ
แม่น อ่า
ไอไอเข้ามาเลือกพอได้เลยทั้งโซนเอ็ม
เจ้า
สิบสอง เอ็ม สิบแปด นะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของโปรโมชั่น Freedom นะครับผมซื้อตัวเครื่องแลกซื้อตัวแบตราคาถูกเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม
เจ้า
และก็ทุกการซื้อ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะได้สิทธิ์ชิงโชคทองมูลค่าหนึ่งบาทนะครับผม
เจ้า แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของ ดีวอล นะเจ้าซื้อสินค้าครบ
ครับผม
เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะเจ้า เปิ้ลฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีนะเจ้า รับไปทันทีเลยถุงมือนะเจ้าถุงมือกันบาดจาก
ครับผม
ดีวอล มีให้เลือกสองไซส์ด้วยกันนะอยากมีไซส์ เอ็ม กับไซส์ แอลนะเจ้า
ครับและก็มาในส่วนของแบรนด์พูม่าเราไปไมมีคูปองส่วนลดเหมือนกันนะครับผม
อ่า เจ้า
ลดในส่วนของ Power Tool นะครับและอุปกรณ์การเกษตรเนาะ
อ่า แม่นเจ้า
ลดสูงสุดที่ สองพัน บาทเลยนะครับผม
อ่า และในส่วนของเลื่อยรางเฟสทูนนะเจ้า
ครับผม
ที เอส ห้าห้า นะเจ้า มาพร้อมรางสไลด์ หนึ่งจุดสี่ เมตรนะเจ้า รับส่วนลดสูงสุดไปเลย สองพัน บาทไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะเจ้า
ครับ <laughs> ครับ
ถ้าปกติอยู่ที่เซตละ สองหมื่นหกพันห้าร้อย เหลือวันนี้เซตที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
สี่
บาทนะเจ้า สินค้าจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะเจ้า
ครับผม
จนกว่าสินค้าจะหมดนะเจ้าอ่า
แม่นโอ้ยของเหลือมานักแล้วนะพี่ไม้
แม่นเจ้า
ครับผม
โอเค และอย่าลืมติดตามไมค์กันเน็กอ่า
ครับผมได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับผมในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับผมเราจะไลฟ์ในช่วงเวลาบ่ายสองโมงนะครับและวันเสาร์ไลฟ์ในช่วงเวลาบ่ายสามโมงนะครับผมร้านของเราจะเปิดวันเสาร์เอ้ยเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ
เจ้า เจ้า อ่า อ่า
วันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิดแปดโมงถึงห้าโมงวันเสาร์เปิดเก้าโมงถึงหกโมงหยุดทุกวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ
อ่า และท่านไหนอยากจะดูสินค้าเพิ่มเติมนะเจ้าเข้าไปที่เว็บไซต์
ครับผม
iToolMart ได้เลยนะเจ้า
อืม
มีสินค้ามากมายให้ท่านเลือกนะเจ้า และยังมีการชำระหลายๆช่องทางตัวนะเจ้า และท่านไหนมีข้อสงสัยนะเจ้า ทักไลน์ไปที่ ไลน์ แอดนะเจ้า แอดไซน์ iToolmart มีแอดนำหน้าตัวเนอร์ หรือโทรติดต่อ ศูนย์ ห้า สาม สี่ สี่ หนึ่ง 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 นะเจ้า หรือท่านไหนสะดวกก็แวะมาหน้าร้านทั้งสองสาขาได้เลยนะเจ้า สาขาเจียงใหม่กับสาขานนทบุรีนะเจ้า อยู่แถวอ่าพระรามห้านะเจ้าบางพลัยยี่สิบสี่นะเจ้า
อืม
โอเค สำหรับวันนี้อ่าขอฝากไว้สำหรับในส่วนของชุดถอนเกลียวซ้ายอ่าของ
ครับ เกียวเลี้ยงไฟครับ
RENNSTEIG นะเจ้าอ่าตัวนี้เลย
ครับผมอ่านี่เลย
ห้าชิ้นอ่ะ
อ่าชิ้นแบบนี้เลย
และ KNIPEX ชุดครีมนะเจ้า ครีมคอม้านะเจ้า
ครับผม
วันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้หน่อยเน็กเหมือนเดิมนะเจ้า
ครับผม
วันนี้ ขอบคุณทุกๆช่องทางนะเจ้าที่เข้ามาดูกัน
ครับผม
วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีเจ้า